สวัสดีครับ อีสาน ร้อยแปดพันเก้า สินำเสนอแนวทางซื้อสลากกินแบ่งงวดวันที่ 1 เมษายน 2564 ครับ สูตรเลขดาวให้โชค เลขดาวดวงใดคู่กันก็สินำมาเสนอให้เบิ่งครับ หวยออกวันพฤหัสคือเลข 5 ครับ ดาวพฤหัสเลข 5 วันดีเป็นวันศรีกับวันพฤหัสคือเลข 1 ครับ พลังอำนาจเป็นเดชเป็นมิตรคือ 6 ครับ เสริมพลังอุปถัมภ์ของดาวพฤหัสหรือวันพฤหัสก็คือเลข 4 ครับ สรุปก็คือดาวพฤหัสก็ตรงกับเลข 5 แล้วครับ ดวงอาทิตย์ก็ตรงกับเลข 1 ดาวศุกร์ก็ตรงกับเลข 6 ดาวพุธก็คือเลข 4 ครับ สรุปก็คือ 5164 เนาะครับ 5164 มาจับคู่เบิ่งครับ ก็ได้ 51 56 54 16 64 14 จับ 3 ตัวก็ได้ 516 514 564 แล้วก็ 164 เนาะครับ ตัดคู่ให้เบิ่งครับ เอา 3 คู่เด่นๆ ก็คือ 65 64 แล้วก็ 61 นี่แหละครับ อย่าลืมกลับเด้อครับ สลับกลับโต๊ดพร้อม สูตรนี้เป็นการจับเลขดวงดาวครับ ตามตำราทักษะโบราณมาให้เบิ่งเท่านั้นครับ โชคลาภนี่เป็นจังหวะบุญหนุนส่งของแต่ละบุคคล แต่ละคนก็เฮ็ดบุญบ่เท่ากันเนาะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับ บ่การันตีว่าสิถืกสิเข้าทุกครั้งทุกครั้งที่ให้ครับ ถ้าเบิ่งแล้วเป็นกำลังใจให้กันครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อครับ สิเป็นการแจ้งเตือน งวดต่อไปก็สิลองจับดาวคู่โชคมาให้เบิ่งอีก ในวันที่ 1 เมษายน 2564 นี้ขอให้ท่านที่ได้รับชมรับฟังก็ขอให้มีโชคมีลาภเด้อครับ อีสาน ร้อยแปดพันเก้า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ